ศุกร์หรรษา5โมงเย็นเป็นหวยที่ออกบ่อยออกทุกอาทิตย์ไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็เป็นหวยที่คนเต็มใจที่จะซื้อรัฐบาลเต็มใจที่จะช่วยเมื่อรางวัลออกแล้วคนก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียเงิน ประเทศไทยเป็นประเทศที่ขาดการออมเราแก่แต่จนผมอยากให้คนไทยแก่แต่มีเงินใช้มีเงินออมเราผูก2เรื่องเข้าด้วยกันการขาดการออมของประเทศไทยและการที่คนไทยชอบเล่นหวยเลยกลายเป็นนโยบายหวยเกษียณหวยเกษียณคือการที่พี่น้องประชาชนสามารถซื้อหวยในแต่ละงวดได้แล้วก็ลุ้นรางวัลทุกวันศุกร์ตอน5โมงเย็นนะครับมีเงินล้านออกทุกวันศุกร์ตอน5โมงเย็นเป็นหวยขูดดิจิทัลนะครับสมมุติท่านซื้อ50บาทสิ่งที่ท่านได้มาก็จะเป็นสลาก1ใบมีวงกลมอยู่4วงท่านสามารถใช้ขูดโดยนิ้วขูดขูดเสร็จมันก็จะเป็นตัวเลขหรือจะเป็นชื่อจังหวัดอะไรต่างๆที่จะออกเป็นเงินรางวัลก็ขูดเสร็จแล้วเราก็มาลุ้นกันตอน5โมงถ้าไม่ถูกรางวัลเงินที่ซื้อหวยใส่เข้าไปในบัญชีเงินออมของท่านโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นเงินออมพอกพูนขึ้นเรื่อยๆในแต่ละงวดที่ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการกระตุ้นการออมและทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ที่เราซื้อหวยไปนั้นก็จะได้คืนตอนอายุ60ปีเงินทั้งหมดจะถูกเอาไปลงทุนนะครับซึ่งเป็นการลงทุนที่เป็นความเสี่ยงต่ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นบอนด์อะไรต่างๆเพื่อทำให้ตรงนั้นพอกพูนขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอน60ปีสิ่งที่ท่านได้รับคือเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อหวยและผลตอบแทนจากการลงทุนเราก็เปิดให้คนอายุ60เนี่ยสามารถออมได้ด้วยนะครับแต่ต้องซื้อไว้5ปีเช่นสมมติซื้อครั้งแรกตอนอายุ63ก็จะได้เงินคืนทั้งหมดตอนอายุ68ก็ถ้าสมมติอายุ15เริ่มซื้อในตั้งแต่อายุ15เนี่ยจบไปที่อายุ60เนี่ยเงินที่ได้จากการออมเฉยๆนะประมาณล้านกว่าบาทแล้วบวกผลตอบแทนจากการลงทุนคุณก็จะมีเงินใกล้ๆ3ล้านบาทนะครับนี่คือซื้อแบบโชคร้ายเต็มที่เลยนะซื้อทุกงวดและตลอดอายุ 15-60 ปีนี้ไม่ถูกรางวัลเลยรางวัลมี3รางวัลนะครับรางวัลที่1อันนี้คือออกทุกวันศุกร์ตอน5โมงเย็นรางวัลที่1คือ1ล้านบาท5รางวัลนะครับรางวัลที่2คือ 1,000 บาท 10,000 รางวัลรางวัลที่3คือรางวัลแจ็คพอตถ้ารางวัลที่1รางวัลที่2ออกไม่หมดจะถูกทบยอดทั้งหมดไปอยู่ในรางวัลแจ็คพอตในงวดต่อไปและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นประโยชน์สำคัญสำหรับโครงการนี้นั่นคือเราต่อสู้กับหวยใต้ดินเงินลงไปสู่เจ้ามือหวยใต้ดินเยอะคนแทนที่ไปซื้อหวยใต้ดินมาซื้อหวยเกษียณและเป็นหวยที่ไม่มีวันถูกกินและเงินก็จะเข้าไปอยู่ในบัญชีเขานะครับเพราะฉะนั้นเราได้หลายๆวัตถุประสงค์ในเรื่องเดียวกันนะครับ1คือเรื่องของการออมของภาคประชาชน2คือเรื่องของการต่อสู้กับหวยใต้ดินนะครับและ3คือทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้นในเรื่องของการออมที่เราตั้งเป้าไว้นะฮะเราใช้งบประมาณปีหนึ่งเนี่ยประมาณ700กว่าล้านเองแต่เราสามารถดึงเงินออมของพี่น้องประชาชนเนี่ยปีหนึ่งเราได้ 13,000 ล้าน10 ปีเราได้ 130,000 นี่คือการออมของประเทศนี่คือเงินที่ถูกตั้งไว้เป็นการออมของประเทศเพื่อเป็น buffer สำคัญเพื่อเป็นกันชนสำคัญทางการเงินให้กับพี่น้องประชาชน